มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะละหากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ล่ะ